สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันกับกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เรามาเจอกันตอนเช้าเลยนะคะ ซึ่งแดดส่องหน้าแรงมากทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งนั่นเองนะคะ ก็มาเจอกันเวอร์ชันหน้าสดนะคะ ที่ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยนะจ๊ะเนาะก็จะเป็นผิวหน้าประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวจะมาล้างหน้านะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ตัวที่เราใช้รู้สึกว่าเฮ้ยชอบเลยอยากจะมาพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยเจ้าตัวนี้นะคะก็คือสบู่เหลวสมุนไพรนะคะดรสารโลดนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเหมาะสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวมันนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเนาะก็เดี๋ยวขอลูบหน้าก่อนนะคะเนาะก็ลูบเลย นี่ ลูบก่อนเลยเดี๋ยวเราจะมาล้างให้ดูกันนะคะ ว่าเฮ้ยเนื้อเขาเป็นอะไรยังไงละฟองมีแค่ไหนค่ะ สำหรับสบู่เหลวตัวนี้นะคะเขาเป็นสบู่เหลวสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวมันนะคะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดผิวพรรณได้อย่างล้ำลึกนะคะขจัดความมันพร้อมยังรักษาความสมดุลของกรดและเบสนะคะให้เหมาะสมด้วยนั่นเองนะคะอ่อนโยนต่อสภาพผิวด้วยคุณค่าของสารสกัดจากส้มป่อยนะคะแล้วก็โซเบอรี่สารสกัดจากสีเสียดนะคะแล้วก็น้ำมันมะกอกนั่นเองค่ะสำหรับการใช้ตัวนี้นะคะจะบอกว่าเป็นอะไรที่ใช้รู้สึกว่าชอบมากๆเพราะว่าล้างเสร็จแล้วเนี่ยหน้ามีความแบบสะอาดมากนะคะแต่ล้างแล้วเนี่ยไม่ทำให้หน้าแห้งนะคะยังคงให้ความชุ่มชื้นกับผิวเนี่ยได้ดีอยู่นั่นเองนะคะเนาะแล้วก็มีความแบบกลิ่นเนี่ยคือมีความหอมด้วยนั่นเองนะคะควรที่จะแบบล้างๆแล้วก็วนๆแบบนี้ไปประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะเพื่อการที่เราเนี่ยจะได้แบบขจัดความมันส่วนเกินนะคะแล้วก็สิ่งสกปรกต่างๆนานานะคะออกได้แบบสะอาดแล้วก็หมดจดด้วยนะคะตัวนี้นะคะก็คือแบบมีความล้างออกง่ายมากๆเลยนะคะอย่างที่เพื่อนเห็นเลยว่าล้างแป๊บเดียวนะคะน้องก็หมดที่หน้าแล้วนั่นเองนะคะเนาะเป็นอะไรที่ใช้แล้วก็รู้สึกเอ้ยสิวมันลดลงจริงนะคะเนาะแล้วก็เห็นผลในเรื่องของความมันบนผิวหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะลดน้อยลงนั่นเองค่ะ ทุกคนคะหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ผิวที่สะอาดนะคะประมาณนี้เลยนะคะต่อมาเนี่ยเราก็จะมาใช้นะคะเป็นสกินแคร์ของเขากันบ้างนะคะแบรนด์เดียวกันเลยนะคะคือแบรนด์ของดรสาโรนั่นเองค่ะจะเป็นตัวนี้นะซึ่งด้วยเขามีส่วนผสมของขมิ้นนะทุกคนเดี๋ยวจะหารายละเอียดมาใส่ไว้ให้นะคะน้องเพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกอะไรมามากมายนะคะบอกแค่ว่าขั้นตอนการใช้ก็คือเราควรที่จะใช้ตัวนี้ทำความสะอาดผิวหน้าก่อนนะคะแล้วก็ต่อด้วยตัวนี้นะคะน้องก็มาเริ่มกันเลยตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อเหลืองๆแบบนี้นะคะเป็นแบบสีเหลืองแบบนี้เลยอะทุกคนแต่ใช้แล้วหน้าไม่เหลืองนะคะเนาะเนี่ยก็ป้ายไปแบบนี้ แต่ตัวเนี้ยคือขาวค่อนข้างที่จะแห้งเร็วนะทุกคนเวลาล้างหน้าเสร็จแล้วไม่ต้องเช็ดหน้าขนาดแบบแห้งแกรกเลยนะไม่ใช่นะคะน้องให้เราเช็ดแบบถ้าแบบพอแห้งหมาดๆยังพอมีความแบบ ชุ่มๆชื้นของผิวอยู่อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ทาลงไปนะคะแป๊บเดียวเนี่ย เขาก็จะซึมเข้าที่ผิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหม คือซึมแล้วนะคะตัวเนี้ยแต่เวลาที่ลงบนผิวแล้วเนี่ยแล้วเขาแห้งแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกได้ถึงเหมือนกับว่าเหมือนมีอะไรเคลือบอยู่บนหน้าทุกคนมันจะมีความรู้สึกแบบ จะอารมณ์แบบตึงก็ไม่ใช่ไม่เชิงจะมีความรู้สึกว่าหนักผิวก็นิดหนึ่งนะคะเนาะเพราะว่าเขาลงแบบแห้งเป็นเนื้อแมทไปเลยอะทุกคนดูดิคือแห้งจริงๆอันนี้เขาทำมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวมันจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวแห้งเนี่ยก็แนะนำว่า ให้เข้าไปดูรายละเอียดต่างๆนะคะได้ที่ แอปนะคะก็คือแอปส้มแอปฟ้าเนาะเออก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะเนาะเพราะว่าเขาจะมีนะว่าเฮ้ยตัวนี้เหมาะกับคนที่ผิวมันเป็นสิวง่ายหรือว่าตัวนี้เหมาะกับคนที่เป็นแบบผิวแห้งอะไรแบบนี้นะคะเนาะก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะเขามีให้เลือกแบบหลากหลายนะซึ่งถ้าซื้อเซ็ตคู่อย่างนี้ก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะคะเนาะก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะซึ่งก็จะบอกว่าดีจริงๆซึ่งตัวเองอ่ะได้ทำการทดลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันเห็นผลนะก็เลยอยากจะมาเลือกที่จะบอกต่อนะคะเพราะว่าปกติก็จะเป็นสิวตรงนี้ค่อนข้างที่จะแบบ เยอะมากๆที่เกิดจากการใส่แมสนะถ้าเพื่อนๆที่แบบติดตามกันมาเนี่ยก็จะเห็นบ่อยว่าเฮ้ยเวลาที่ก้อยใส่แมสออกไปนอกบ้านเนี่ยก็จะกลับมาเจอแต่ปัญหาในเรื่องของสิวสิวสิวจะไม่หายนะทุกคนแต่ถ้าช่วงไหนรู้สึกว่าอย่างโรงเรียนปิดเทอมเนี่ยก้อยจะไม่ค่อยได้ใส่แมสเพราะว่าก็อยู่บ้านใช่ไหมก็จะไม่ค่อยเป็นสิวแต่ถ้ามีการใส่แมสเมื่อไหร่ปุ๊บกลับมาจะต้องมีความบันเทิงเกิดขึ้นก็คือเป็นสิวใช่ไหมซึ่งพอก้อยได้ลองใช้นะคะสองผลิตภัณฑ์นี้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย ดีงามนะตรงที่ว่าน้องไม่ค่อยแบบมีสิวอักเสบเกิดขึ้นเลยหรือแม้กระทั่งเกิดขึ้นอย่างจุดนี้นะคะน้องก็ไม่ค่อยอักเสบแทบจะไม่มีความเจ็บใดๆเลยนะทุกคนแต่จะมีความนูนให้เราเห็นแต่ไม่ได้นูนขนาดแบบเฮ้ยบวมหรือว่าแดงหรือว่ามีความแบบปวดบริเวณที่เป็นนะเพราะปกติเวลาก้อยเป็นแล้วก็จะปวดแล้วก็รู้สึกว่าบวมอ่ะเออบริเวณที่เป็นนะคะเนาะแต่นี้คือค่อนข้างที่จะดีงามมากๆเหมือนแบบน้องรักษาความแบบยังไงอะ ไม่ให้บวมไม่ให้อักเสบได้ไปมากกว่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆยุบค่อยๆยุบลงนะคะนี่คือดีงามมากๆแล้วนะคะสำหรับตรงนี้เนาะคือดีนะก็ใช้แล้วก็ทุกก็ชอบมากๆเลยนะคะเนาะแต่ถ้าใครแบบผิวแห้งก็ไม่แนะนำนะคะสำหรับตัวนี้เนาะไม่แนะนำเลยสำหรับผิวแห้งนะคะเพราะว่าใช้แล้วหน้ามันจะยิ่งแห้งไปมากกว่าเดิมนะคะแต่ถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของเฮ้ยผิวมันอะไรแบบนี้เนาะก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นกันนะคะเดี๋ยวก็จะหารายละเอียดต่างๆมาใส่ไว้ให้นะคะทุกคนค่ะนี่ก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวก็ขอตัวไปแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมานั่งเมาหมอยกันต่อค่ะ ค่ะก็ก็แต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจะได้ลุคประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะซึ่งก็เป็นลุคที่แต่งอยู่บ้านนะคะไม่ได้ไปไหนเนาะซึ่งจะมาพูดให้ฟังนะคะทีละชิ้นเลยนะคะเริ่มตั้งแต่ชิ้นแรกเลยที่ก็ใช้นะคะก็จะเป็นตัวนี้ก็คือเจลล้างหน้านั่นเองนะคะตัวนี้จะบอกว่าชอบ มากๆทุกคนตั้งแต่ได้ลองใช้แบบครั้งแรกเลย อันนี้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้อวยหรืออะไรนะทุกคนแต่เราทำการทดลองใช้เองนะคะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชอบตรงที่ว่าน้องเนี่ยสามารถที่จะแบบล้างหน้าได้แบบสะอาดหมดจดจริงๆเราสัมผัสผิวหน้าเราเรารู้สึกเฮ้ยน้องสะอาดหมดจดจริงๆและที่สำคัญคือไม่ได้ทำให้ผิวแห้งนะทุกคนยังคงให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีอยู่นะคะเนาะและก็ที่สำคัญคือล้างออกง่ายด้วยนะคะเนาะไม่ได้ทำให้ผิวเนี่ยรู้สึกว่าเอียดหรือว่าลื่นจนเกินไปนะคะเนาะเป็นอะไรที่แบบดีงามมากๆนะคะตัวนี้เนี่ยปริมาณสุทธิอยู่ที่ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะทุกคนค่ะเป็นอะไรที่แบบใช้ได้นานมากๆนะคะขวดหนึ่งเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้เป็นเดือนบางทีอาจจะเกินเดือนด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าอย่างที่เห็นเลยก็ใช้เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะก็สามารถที่จะแบบล้างหน้าแบบสะอาดหมดจดแล้วนั่นเองนะคะแล้วต่อมาก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะทุกคนค่ะจะต้องบอกว่าเขามีสารสกัดจากขมิ้นชันนะคะยังไม่พอเขายังคงมีวิตามิน อี แล้วก็วิตามิน ซี ด้วยนะคะเขาช่วยในเรื่องของการขจัดนะคะเซลล์ผิวนะคะหรือว่าช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นลดเลือนพวกจุดด่างดำแล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวเนี่ยไม่มีสิวเกิดขึ้นนั่นเองนะคะหรือถ้าเกิดขึ้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรักษาในเรื่องของการอักเสบของสิวเนี่ยได้ดีนะคะแล้วก็ทำให้สิวเนี่ยยุบลงยุบไวมากๆเลยนั่นเองนะคะเริ่มลิ้นพันกันลมหนึ่งทุกคนค่ะซึ่งจะบอกว่าก็ใช้ตัวนี้แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็หมดปัญหาในเรื่องของความมันในระหว่างวันนะคะแบบบางทีตัวก็เองเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวมันง่ายผิวมันเร็วนะคะในระหว่างวันเนอะบางทีเนี่ยใช้ไปเนี่ยเต็มที่เลย สามถึงสี่ ชั่วโมงก็แบบมันแล้วทุกคนค่ะแต่ตัวนี้คือแบบไม่เป็นเลยนะคะจะอยู่กับเราได้แบบยาวๆเลยสำหรับโดยส่วนตัวก็นะอยู่ได้ยาวๆเต็มที่เนี่ยที่พูดถึงเนี่ยก็คือประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะเนาะก็จะเป็นประมาณนั้นแล้วก็ไม่ได้มีปัญหากับเมคอัพนะคะที่เราจะลงนะคะตอนแต่งหน้าอะไรแบบนี้เลยคือเวลาที่ก้อยใช้เราก็รู้สึกเออชอบนะแล้วก็อยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆนะเผื่อใครมีปัญหาในเรื่องของผิวมันเป็นสิวง่ายนะคะก็อยากจะแนะนำให้ไปลองใช้กันดูนะทุกคนค่ะจริงๆไม่ต้องใช้เยอะเนาะใช้พอที่แค่แบบทั่วผิวหน้าเราก็พอแล้วนะคะไม่ต้องแบบใช้เยอะจะบอกว่าผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่นะคะยิ่งใช้เยอะเนี่ยประสิทธิภาพก็ยังคงเดิมนะทุกคนไม่ได้ว่าเฮ้ยยิ่งใช้เยอะแล้วแบบหน้ามันจะกระจ่างใสเร็วขึ้นไม่ใช่นะทุกคนค่ะหรือว่าใช้เยอะแล้วสิวมันจะหายภายในคืนเดียวก็ไม่ใช่อีกเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่าง ล้วนอยู่ที่ต้องใช้ระยะเวลานะคะแล้วก็การใช้แบบต่อเนื่องแล้วก็เรื่อยๆนั่นเองนะคะทุกคนค่ะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะตอนนี้ก็ก็มี Facebook Page แล้วนะคะชื่อว่า Style ก็ Channel ชื่อเดียวกับ YouTube เลยแล้วก็ IG เช่นกันนะคะใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถที่จะติดตามได้ช่องทางนั้นๆนะคะเนาะส่วนใครอยากคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้สไตล์ฉบับเพื่อนสาวนั่นเองค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย